เคยรู้สึกปวดอย่างต่อเนื่องที่หัวเข่า ที่มือ หรือที่ไหล่ที่ดูเหมือนจะแย่ลงไปเรื่อยๆตามกาลเวลาหรือไม่ นี่เป็นสิ่งที่เริ่มส่งผลกระทบต่อพวกเราหลายคนและเกิดขึ้นกับผู้คนนับล้านทั่วโลกในขณะนี้ หากคุณเป็นหนึ่งในผู้ที่กำลังประสบปัญหาคล้ายกัน หรือรู้สึกว่าตนเองเข้าข่าย คุณอาจกำลังเริ่มเผชิญกับภาวะข้อต่อเสื่อม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ โรคข้ออักเสบ หรือภาวะข้อเสื่อม ตามที่คุณอาจพบในเอกสารต่างๆ อย่างไรก็ตามสิ่งที่คุณอาจไม่รู้คือการรักษาภาวะข้อเสื่อมนั้น บ่อยครั้งไม่ได้เป็นไปตามที่แพทย์แนะนำซึ่งก็คือการรับประทานยาแก้ปวดแล้วไม่ทำอะไรเลย ผมต้องการแสดงให้คุณเห็นว่า น่าเสียดายที่คำแนะนำหลายอย่างอาจนำไปสู่สภาวะของคุณที่แย่ลงเรื่อยๆด้วย เหตุนี้วันนี้ผมจะแสดงให้คุณเห็นว่า คุณจะเริ่มต้นจัดการด้วยตัวเองได้อย่างไร เพื่อให้เมื่อคุณรวมกลยุทธ์ทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันในแนวทางที่เป็นวิทยาศาสตร์ สร้างสรรค์ สม่ำเสมอ และมีวินัย มันจะนำมาซึ่งผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ต่อสุขภาพของคุณ ดังนั้นเราจะมาล้มล้างความเชื่อผิดๆบางอย่าง และจากนั้นเราจะเริ่มสร้างเครื่องมือที่ใช้งานได้จริง เครื่องมือเหล่านี้จะช่วยให้คุณปรับปรุงการเคลื่อนไหวความแข็งแรง ฟื้นฟูคุณภาพชีวิต กำจัดความเจ็บปวด ฟื้นคืนความมั่นใจ และแน่นอน ฟื้นคืนทุกสิ่งที่เคยคิดว่าสูญเสียไป ก่อนจะไปต่อ ผมอยากจะขอเชิญคุณได้โปรดกดติดตามช่องและกดถูกใจวิดีโอนี้ การกดถูกใจช่วยให้ผู้คนจำนวนมากขึ้น สามารถค้นพบเนื้อหานี้ต่อไป ช่วยให้ชุมชนนี้เติบโตต่อไป และทำให้เราเป็นชุมชนแห่งความรู้ ที่เราเรียนรู้ที่จะเยียวยาตนเองไปด้วยกันในทุกๆวัน และผมขอร้องอีกอย่าง โปรดทิ้งความคิดเห็นและข้อสงสัยทั้งหมดไว้ด้านล่างนี้ ทุกความคิดเห็นมีความสำคัญ เราอ่านทั้งหมดเสมอ ถึงแม้ว่าผมอาจไม่สามารถตอบได้ทั้งหมด คุณรู้ไหมว่าเพื่ออะไร เพื่อให้จากทั้งหมดนี้เนี่ยเราสามารถเข้าใจได้ว่าเนื้อหาที่ดีที่สุดที่เราสามารถสร้างสรรค์ให้คุณคืออะไร เพราะช่องนี้มีไว้สำหรับคุณ โดยเฉพาะความมุ่งมั่นของผมคือการศึกษาและเรียนรู้ตลอดเวลา และจากสิ่งที่ผมเรียนรู้ ก็จะแบ่งปันต่อไปเพื่อให้คุณมีเครื่องมือที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพของคุณในทุกๆวัน มาต่อกันเลย ก่อนอื่นทั้งหมดนี้ผมอยากถามคุณว่า คุณมีอาการปวดข้อหรือไม่ มีใครเคยบอกคุณว่าอย่าขยับอย่าออกกำลังกายหรือไม่ แม่ของผมก็เคยประสบเช่นกันเมื่อครั้งหนึ่งเพื่อนร่วมงานได้บอกกับท่านว่า คุณนายคุณอายุไม่เหมาะกับการออกกำลังกายแล้ว และเขาพูดแบบนั้นตอนแม่ผมอายุประมาณ 65 ปี ผมบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้อย่างไรที่เรายังคงคิดว่าสิ่งเดียวที่เราต้องทำเพื่อกระดูกของเราคือการดื่มนม มีใครเคยบอกคุณแบบนั้นหรือไม่ คุณยังคงเชื่อว่านั่นเป็นสิ่งเดียวที่คุณต้องทำใช่ไหม ไม่ มันมีความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ในเรื่องนี้ ความเชื่อผิดไอการพักผ่อนและหลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหว ความเชื่อผิดที่ใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งที่เราต้องลบล้างในตอนนี้คือการพักผ่อนอย่างสมบูรณ์คือทางออก ฟังดูมีเหตุผลที่จะพูดว่าถ้าข้อต่ออยู่นิ่งๆและสิ่งที่ทำให้มันเสียหายคือการเคลื่อนไหวก็ปล่อยให้มันอยู่นิ่งๆดีกว่าไม่ สิ่งนี้เพียงอย่างเดียวที่ทำคือทำให้ผู้คนจำนวนมากมีอาการแย่ลงเรื่อยๆ สิ่งที่พวกเขาไม่ได้บอกคุณคือ การไม่เคลื่อนไหวทำให้อาการแย่ลง หากคุณเคยได้ยินว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำเพื่อข้อต่อของคุณคือการอยู่นิ่งๆโปรดหนีไปจากที่นั่น ร่างกายมนุษย์ถูกสร้างมาเพื่อเคลื่อนไหว การขาดกิจกรรมทางกายส่งผลให้เกิดอาการข้อต่อตึงการอักเสบมากขึ้นและการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ ลองคิดสักครู่เกี่ยวกับสิ่งที่ผมจะอธิบายผมจะหยิบอะไรบางอย่างที่นี่เพื่ออธิบายให้ดีขึ้น ลองคิดกับเพื่อนของเรา แสดงวัตถุว่านี่คือกระดูก2ชิ้น ชิ้นหนึ่ง วางอยู่บนอีกชิ้นหนึ่ง ระหว่างกระดูก2ชิ้นนี้ผมมีสิ่งนี้แสดงผ้าขนหนูที่ป้องกันซึ่งก็คือกระดูกอ่อนข้อต่อแต่มันไม่ได้เป็นแบบนี้อย่างเดียวแน่นอนว่าน้ำหนักจากแรงโน้มถ่วงกำลังดึงสิ่งนี้ไว้อย่างไรก็ตามเรามีสิ่งที่ช่วยให้สิ่งนี้ แยกออกจากกันเล็กน้อยเพื่อไม่ให้น้ำหนักของแรงโน้มถ่วงพร้อมกับมวลร่างกายทั้งหมดของคุณส่งผลกระทบอย่างเต็มที่มันถูกเรียกว่ามวลกล้ามเนื้อตอนนี้ ลองคิดถึงสิ่งนี้ที่ควรจะเคลื่อนไหวแบบนี้ที่ควรจะมีความยืดหยุ่นที่ดี ถ้าผมมีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อเรื้อรังผมอยู่นิ่งๆผมตึง และตอนนี้มีคนบอกผมว่าผมต้องอยู่นิ่งและตึงมากขึ้นคุณคิดว่าสิ่งนั้นจะสร้างอะไร คุณคิดว่าสิ่งนั้นจะทำให้อาการหัวเข่าสะโพกกระดูกสันหลังข้อเท้าของคุณแย่ลงได้อย่างไรคุณคิดว่าอย่างไรและเราก็จบลงด้วยการป่วยเหมือนตัวละครเหล่านี้ โดยไม่รู้ตัวว่าเรากำลังทำลายสุขภาพของเราเองในทุกๆวันการศึกษาหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่าผู้ที่เป็นภาวะข้อเสื่อมที่เริ่มออกกำลังกายที่มีแรงกระแทกต่ำแล้วค่อยๆก้าวหน้าไปทีละน้อยเริ่มมีอาการปวดลดลงและการเคลื่อนไหวดีขึ้นมันเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงอีกครั้งหากมีคนบอกคุณว่าอย่าขยับว่าคุณไม่อยู่ในวัยแล้วเซโลคุณสามารถบอกเขาได้ว่าคุณหมอครับผมเคารพความคิดเห็นของคุณไม่จำเป็นต้องโต้เถียงและไปหาแพทย์คนอื่นที่มีกิจกรรมทางกายและการกีฬาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตมากขึ้น และด้วยเหตุนี้เองจึงสามารถสั่งการรักษาได้ภาวะนั่งนิ่งเป็นความชั่วร้ายที่เลวร้ายของมนุษยชาติในปัจจุบันข้อ ถกเถียงเกี่ยวกับอาหารเสริมสำหรับข้อต่อตอนนี้มาพูดถึงอาหารเสริมสำหรับข้อต่อกัน สิ่งนี้สร้างข้อถกเถียงมากมายมันช่วยหรือไม่ช่วยเป็นแค่การตลาดหรือไม่ เช่นเดียวกับทุกสิ่งมีสิ่งที่ดีและมีสิ่งที่ไม่ดีเท่าไหร่ วิทยาศาสตร์ได้แสดงให้เห็นว่าอาหารเสริมบางชนิดสามารถช่วยปรับปรุงสุขภาพ ข้อต่อ ลดการอักเสบ และฟื้นฟูเหยื่อกระดูกอ่อนได้ ตัวอย่างเช่น กลูโคซามีน และคอนดรอยติน กลูโคซามีนมีงานวิจัยมากมาย มันมีประโยชน์ค่อนข้างดี เป็นประโยชน์สำหรับบางคนไม่ได้ช่วยทุกคน และเมื่อเสริมด้วยคอนดรอยติน ก็สามารถเป็นประโยชน์อย่างมาก มีการศึกษาในเรื่องความเจ็บปวด โรคข้อเสื่อม การเคลื่อนไหว การสึกหรอของข้อต่อ และแสดงให้เห็นถึงประโยชน์ สิ่งนี้ถูกสังเกตตั้งแต่การทดลองในห้องปฏิบัติการไปจนถึงการทดลองทางคลินิก และแสดงให้เห็นการลดลงของอาการตึง โดยเฉพาะในผู้ที่ใช้เป็นเวลานาน คอลลาเจน ไฮโดรไลซ์ และเปปไทด์ องค์ประกอบอื่นๆ เช่น คอลลาเจน ไฮโดรไลซ์ ที่มีแหล่งที่ดี ไม่ใช่คอลลาเจนจีนราคาถูก แต่เป็นคอลลาเจนจากแหล่งที่ดี หรือรูปแบบของโปรคอลลาเจน หรือเปปไทด์คอลลาเจน เป็นอาหารเสริมที่เคยเชื่อกันมานานว่าไม่มีประโยชน์ มีการคิดว่าคอลลาเจนซึ่งเป็นโปรตีนจะถูกย่อยเป็นเพียงเศษเปปไทด์และกรดอะมิโนอิสระเท่านั้น ซึ่งจะไม่ถูกสร้างเป็นคอลลาเจนขึ้นใหม่ ใช่ แต่การเพิ่มการดูดซึมของเปปไทด์และกรดอะมิโนเหล่านั้นเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายสามารถสร้างคอลลาเจนของตนเองขึ้นมาใหม่ได้ การศึกษาล่าสุดแสดงให้เห็นว่ามันช่วยปรับปรุงความยืดหยุ่นและลดความเจ็บปวดได้จริง UCII คอลลาเจนชนิดที่ 2 ที่ไม่ผ่านกระบวนการทำลายธรรมชาติ มีคอลลาเจนชนิดหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงเป็นพิเศษ ซึ่งเรียกว่า UCII สิ่งที่มันทำคือการสร้างการกระตุ้นทางภูมิคุ้มกัน เพื่อให้จากภูมิคุ้มกันของลำไส้ มันช่วยลดการอักเสบในผู้ป่วยโรคข้อเสื่อมและทำงานได้ค่อนข้างดี สารอาหารอื่นๆ แมกนีเซียมทำงานได้ค่อนข้างดีเป็นอาหารเสริมสำหรับโรคข้อเสื่อม วิตามินดี ไม่เพียงแต่ทำงานเพื่อการทำงานของกระดูกเท่านั้น แต่ยังช่วยลดการอักเสบอีกด้วย มีสารอื่นๆที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบที่อาจเป็นประโยชน์ เช่น ขมิ้นชัน ขิง และลูกซัด ซึ่งอาจมีประโยชน์สำหรับบางคนเช่นกัน ข้อควรระวัง โปรดปรึกษาเรื่องนี้กับแพทย์ของคุณ แต่จำไว้ด้วยว่าอาหารเสริมเหล่านี้จะไม่ได้ผล หากคุณมีภาวะโภชนาการที่ไม่ดี เสาหลักสำคัญอาหารที่เหมาะสม เสาหลักสำคัญคืออาหารที่เหมาะสม อาหารที่ไม่ได้สร้างการอักเสบจำนวนมากให้กับคุณ อาหารที่มีปัจจัยต้านการอักเสบหลายอย่างในการรับประทานอาหารของคุณ โปรตีนที่ดีมาก ไฟเบอร์ที่ดีมาก ไขมันที่ดีต่อสุขภาพมาก วิตามินที่ดีมาก และแร่ธาตุที่ดีมาก คุณไม่จำเป็นต้องรับประทานวิตามินและแร่ธาตุเสริมเสมอไป โภชนาการที่หลากหลาย เต็มไปด้วยผลไม้ ผัก ถั่ว เมล็ดพืช เนื้อสัตว์ ไข่ ผลิตภัณฑ์จากนมที่มีการแปรรูปน้อยที่สุด พร้อมด้วยเกลือ พร้อมด้วยโพแทสเซียมใช่ นั่นคือส่วนประกอบของโภชนาการที่ดี ไม่จำเป็นต้องซับซ้อนอะไรเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นสาหร่ายสไปรูไลนา 35,000 ชนิด สาหร่ายสไปรูไลนาสีน้ำเงิน จากก้นทะเลที่ได้รับการอวยพรจากแอตแลนติส และทั้งหมดนั้นไม่ต้องยุ่งยากไม่จำเป็นต้องมาจากอะไรแบบนั้นเลย ภาวะกล้ามเนื้อสลายศัตรูที่ซ่อนเร้น เรายังคงพูดถึงปัจจัยทั้งหมดที่โรคข้อเสื่อมขึ้นอยู่กับ เพื่อเริ่มมองโรคข้อเสื่อมในมุมมองที่ครอบคลุม และเพื่อไม่ให้คุณคิดว่าการรับประทานแคลเซียมเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอแล้ว มาพูดถึงมวลกล้ามเนื้อกัน ศัตรูที่ซ่อนเร้นของโรคข้อเสื่อมและโรคข้ออักเสบ คือการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งเรารู้จักกันในชื่อ ภาวะกล้ามเนื้อสลาย คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อมโยงสิ่งนี้เข้าด้วยกัน และคิดว่าการกระตุ้นมวลกล้ามเนื้อมีไว้สำหรับคนที่ต้องการดูดีเท่านั้น การสูญเสียความแข็งแรงและมวลกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นตามอายุ แต่ก็เกิดขึ้นกับการใช้ชีวิตแบบนั่งนิ่ง แม้กระทั่งตั้งแต่ในวัยเด็กทำให้ข้อต่อสูญเสียสิ่งที่ให้ความกว้างในการรักษาเสถียรภาพ และทำให้น้ำหนักทั้งหมดตกลงบนข้อต่อ ผลลัพธ์คือกระดูกกับกระดูกเริ่มสึกหรอของกระดูกอ่อนข้อต่อ หรืออะไรก็ตามที่มีอยู่เพื่อรองรับข้อต่อ ในกระดูกสันหลังก็เกิดแบบเดียวกัน น้ำหนักเริ่มเพิ่มขึ้น หมอนรองกระดูกเริ่มขาดน้ำ หมอนรองกระดูกเสียหาย หมอนรองกระดูกเคลื่อน อะไรก็ได้เนี่ยสามารถเริ่มเกิดขึ้นได้ นั่นเป็นเหตุผลที่ผู้คนเริ่มหดตัวด้วย เริ่มเตี้ยลงทำไม เพราะโครงสร้างของกระดูกสันหลังสูญเสียไป แต่สิ่งที่ทำให้กระดูกสันหลังแยกออกจากกัน ส่วนใหญ่คือมวลกล้ามเนื้อ พร้อมกับการบำรุงและทุกสิ่งที่เราทำเพื่อหมอนรองกระดูกสันหลัง ดังนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงภาวะกล้ามเนื้อสลายให้ได้มากที่สุด หากเรามุ่งเน้นไปที่อาการปวดข้อเท่านั้น และคิดว่าเราต้องให้ยาต้านการอักเสบ เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ วันนี้คือเวลาที่จะเริ่มทำกิจกรรมทางกายที่ช่วยปรับปรุงความแข็งแรง และมวลกล้ามเนื้อของคุณ และนั่นคือการสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณสามารถเริ่มต้นทำได้เมื่อเวลาผ่านไป ผมอยากให้คุณตั้งคำถามและคิดถึงบางสิ่งในชีวิตของคุณ คุณนั่งอยู่บนเก้าอี้เหมือนที่ผมกำลังนั่งอยู่ และคุณสามารถลุกขึ้นยืนได้โดยไม่ต้องใช้ความช่วยเหลือจากอะไรเลยหรือไม่ หรือคุณต้องพิงเก้าอี้ หรือใช้ความพยายามบางอย่างคำถามที่2หากคุณอยู่บนพื้นและไม่มีอะไรให้จับเลย ไม่ว่าจะลุกขึ้นแบบเด็ก วางมือบนพื้น คุกเข่าอะไรก็ได้ คุณสามารถลุกขึ้นยืนด้วยตัวเองได้หรือไม่ หรือคุณจำเป็นต้องจับอะไรบางอย่าง หรือใครบางคนอยู่เสมอ เพราะไม่เพียงแต่คุณไม่พบความแข็งแรงเท่านั้น แต่ถ้าคุณลุกขึ้นยืน คุณอาจจะเสียการทรงตัวและล้มลงได้ หากสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นกับคุณ และคุณกำลังสูญเสียความสามารถนี้ไปแล้ว ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่เพียงแต่จากโรคข้อเสื่อมเท่านั้น นี่เป็นสัญญาณว่าคุณมีปัจจัยหลายอย่างที่เกี่ยวข้อง ซึ่งสามารถเพิ่มความเสี่ยงของการเสียชีวิตจากทุกสาเหตุได้ ตั้งแต่ 200 ถึง 350% การไม่มีความสามารถในการจับที่เหมาะสม การไปที่ราวบันไดแล้วสามารถจับและอยู่ได้ แม้จะเป็นเวลาไม่กี่วินาทีเนี่ยการจับหรือห้อยตัวอาจเป็นอีกปัจจัยที่ร้ายแรงมาก โปรดให้ความสนใจกับสิ่งนี้ นี่คือจิ๊กซอว์ที่สวยงามทั้งหมด และเชื่อผมเถอะว่ามันไม่ใช่จิ๊กซอว์ที่ยาก สมุนไพรดั้งเดิมสำหรับการอักเสบ ตอนนี้มาพูดถึงสมุนไพรดั้งเดิมที่ใช้ในการจัดการกับการอักเสบกัน ก่อนหน้านี้ผมบอกคุณไปแล้ว ขมิ้นชันมีการศึกษามานานหลายศตวรรษในการแพทย์แผนโบราณของอินเดียและจีน วันนี้ นะฮะ เราเข้าใจ ในปัจจัยต่างๆของการอักเสบว่าขมิ้นชัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็น ขมิ้นชันที่มีเคอร์คูมินอยด์ สูง และเมื่อเคอร์คูมินอยด์เหล่านั้นได้รับการปกป้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยบริษัทที่ทำขมิ้นชันแบบนาโนแคปซูลซึ่งมีไม่มากในโลก ช่วยให้เคอร์คูมินทำงานในส่วนต่างๆของการอักเสบ มันเหมือนความฝันของยาต้านการอักเสบ เพราะยาต้านการอักเสบทำงานเพียงส่วนเดียว ขมิ้นชันทำงานหลายส่วน แต่มันไม่ได้ยับยั้ง มันทำงานปรับสมดุลการอักเสบ คุณไม่ต้องการกำจัดการอักเสบ คุณต้องการปรับสมดุลมัน คุณไม่ต้องการการตอบสนองที่มากเกินไป หรือการตอบสนองที่ถูกยับยั้ง เพราะการอักเสบช่วยให้มีการซ่อมแซมได้ นั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องการให้มันปรับสมดุล นั่นเป็นเหตุผลที่ขมิ้นชันน่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง สารประกอบอีกชนิดหนึ่งที่มีพลังมากเช่นกัน ซึ่งโปรดอย่ารวมเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะมาจากสมุนไพรอะไรก็ตาม อย่ารวมเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะในรูปแบบสมุนไพร เครื่องดื่ม แคปซูล หรืออะไรก็ตาม คือขิง ขิงเป็นยาต้านการอักเสบที่สวยงาม มีคุณสมบัติในการบรรเทาปวด และคุณสามารถรวมเข้ากับอาหารของคุณในแบบที่คุณต้องการ มันจะเป็นพันธมิตรที่ยอดเยี่ยม ไม่ใช่ยารักษาโรคตามธรรมชาติทั้งหมด ที่จะมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่ยารักษาโรคตามธรรมชาติทั้งหมด มีไว้สำหรับทุกคน หรือสำหรับทุกคนในทุกช่วงชีวิตของพวกเขา โปรดปรึกษาเรื่องนี้กับแพทย์ของคุณ ดูสิ หาจากแหล่งที่ดีนะฮะ และจำไว้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ไร้พิษภัย ไม่ใช่ว่าโอ้ มันเป็นธรรมชาติเนี่ย มันไม่ทำอะไรเลย นอกจากสิ่งที่ดีมันสามารถโต้ตอบกับสิ่งอื่นๆได้ อาจมีช่วงเวลาในชีวิตของคุณที่มันไม่เหมาะกับคุณ การเคลื่อนไหวและความยืดหยุ่นของข้อต่อ ผมได้พูดถึงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้ว แต่ตอนนี้เราจะพูดถึงปัจจัยหนึ่งของการออกกำลังกายที่เราให้ความสนใจน้อยมาก นั่นคือการเคลื่อนไหวของข้อต่อ และความยืดหยุ่นของข้อต่อ การออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอเป็นสิ่งสำคัญ การยกน้ำหนักเป็นสิ่งสำคัญ แต่มากกว่าแค่การออกกำลังกาย ถึงเวลาที่เราต้องพูดถึงการเคลื่อนไหว การมีความแข็งแรงเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ บางครั้งเราเห็นคนเหล่านั้นในโรงยิมที่ตัวเป็นแบบนี้ทำท่าทางตึงและตัวแข็งมาก พวกเขาไม่สามารถขยับได้เลย เพราะพวกเขาไม่เคยทำอะไรที่เกี่ยวกับความยืดหยุ่นเลย เราต้องมุ่งเน้นไปที่สิ่งนี้ด้วย ทำให้ข้อต่อมีความยืดหยุ่นอย่างสมบูรณ์ ให้มีการหล่อลื่นที่ดี ให้มีความกว้างของการเคลื่อนไหวที่ดี ให้โครงสร้างทั้งหมดของเราเนี่ยยังคงมีความสามารถในการเคลื่อนไหว นอกจากนี้สำหรับผมแล้วการปรับปรุงความยืดหยุ่นของร่างกายช่วยปรับปรุงความไวของจิตใจ เพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้ความพยายามสำหรับเรา และเป็นสิ่งที่ต้องนำเราไปสู่จุดที่เจ็บปวด และต้องก้าวไปข้างหน้าทีละน้อย การยืดการหายใจสำหรับผมแล้ว มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจและสำคัญมากที่จะเรียนรู้ที่จะรวมไว้ในชีวิตของผม มีคนที่ชอบเล่นโยคะหรือพิลาทิส แต่ก็มีคนที่ไม่ชอบ เพียงแค่คุณมีการฝึกยืดเหยียด 10 นาที ผมคิดว่ามันเพียงพออย่างยิ่ง คุณสามารถทำได้ทุกวัน 5 นาทีของการยืดเหยียดในรูปแบบต่างๆ ที่สามารถช่วยให้ร่างกายของคุณยังคงสร้างการเคลื่อนไหว ยังคงสร้างความยืดหยุ่นที่ดี นอกเหนือจากการเสริมสิ่งที่คุณกำลังทำกับการยกน้ำหนักและการออกกำลังกายแบบ cardio เพราะการมีข้อต่อที่ตึงจะทำให้ข้อต่อป่วยเมื่อเวลาผ่านไป ข้อสรุปที่ นำไปปฏิบัติได้จริง ในท้ายที่สุดเพื่อนๆนี่คือข้อสรุปที่นำไปปฏิบัติได้จริง ของสิ่งที่คุณต้อง นำกลับบ้าน หากคุณต้องการควบคุมสุขภาพข้อต่อทั้งหมดของคุณ มีสิ่งที่คุณต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ และผมต้องการให้คุณจำไว้ว่า คุณไม่สามารถหยุดเคลื่อนไหวได้ การเคลื่อนไหว cardio การยกน้ำหนัก การเคลื่อนไหวความยืดหยุ่นเนี่ยคุณจะไม่หยุดเคลื่อนไหว มวลกล้ามเนื้อ มวลกล้ามเนื้อคือพันธมิตรของคุณ ดูแลมันด้วยการออกกำลังกายอาหารและการฟื้นฟู อาหารเสริมและยา หากคุณคิดว่าคุณต้องการอาหารเสริมหรือสมุนไพรบางชนิดนอกเหนือจากยา ถ้าคุณต้องการยาบางชนิดแน่นอนว่าพวกเขาก็เป็นที่ต้อนรับเช่นกัน จำไว้ว่าการปฏิบัติทั้งหมดนี้ จะต้องทำในลักษณะที่เป็นวิทยาศาสตร์เสมอ ในลักษณะที่ ได้รับการตรวจสอบโดยแพทย์ของคุณ ในลักษณะที่คุณมีทีมงานสหสาขาวิชาชีพทั้งหมดที่ยินดีทำงานเพื่อคุณ นะครับ และว่าทั้งหมดนี้จะนำคุณไปสู่การขยายความรู้ความเข้าใจของคุณ เพื่อให้เมื่อนำสิ่งนี้ไปใช้กับทุกด้านในชีวิตของคุณ คุณจะฟื้นคืนความยืดหยุ่นในร่างกายของคุณ แต่หวังว่าคุณจะสามารถไปถึงสิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น ซึ่งก็คือการฟื้นคืนความยืดหยุ่นของจิตใจ ความเจ็บปวด ความตึง การขาดการเคลื่อนไหวจำกัดเราทางร่างกาย แต่สำหรับหลายคนก็เริ่มจำกัดพวกเขาในด้านอื่นๆในชีวิตที่อาจนำไปสู่ข้อจำกัดทางจิตใจได้ หากข้อต่อของเราตึง เราสามารถทำงานเพื่อทำให้มันยืดหยุ่นได้ โดยเริ่มต้นจากสิ่งแรก ซึ่งก็คือการทำให้จิตใจของเรามีความยืดหยุ่น และวิธีที่เราเข้าถึงโลก และในที่สุดทั้งหมดนี้ก็ยังคงเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณในช่วงเวลาที่ผู้คนจำนวนมาก มีความตึงทั้งทางร่างกายและอารมณ์ การจดจำสิ่งเหล่านี้ในชีวิตช่วยผมได้มากกับคนไข้ของผม และนั่นคือเหตุผลที่ผมต้องการเตือนคุณถึงสิ่งนี้ ก่อนที่จะลาจากกัน ผมอยากจะส่งอ้อมกอดขนาดใหญ่ให้คุณ ขอเชิญให้คุณได้โปรดกดติดตามช่อง หากคุณยังไม่ได้ทำเพื่อเปิดใช้งานกระดิ่ง และก่อนที่คุณจะจากไปโปรดกดถูกใจวิดีโอ ซึ่งจะทำให้ผู้คนจำนวนมากขึ้น สามารถค้นพบเนื้อหานี้ได้ต่อไป ผมส่งอ้อมกอดขนาดใหญ่ให้คุณ ขอบคุณและพบกันใหม่